ตาเอไมมิฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าป้านานาค่ะ เบิ่งเพิ่น
กำลังฮึดฮัดฮึดฮัด
นอนหังกระเตือน
นี่
นอนหังกระเตือนยาจ๋าเอานมให้กิน
จม
ก็เลยจมบ่
เอาผ้าไหน
พี่หนูลินก็ตื่นแล้วนะคะ
เอาอยู่ผ้าไหน ผ้าไหน
มามีกับป๊าปี้ไปซื้อของกลับมา ซื้อตอนเที่ยงกลับมา4 โมงพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วนะคะ เมื่อคืน เมื่อเช้าไหมล่ะ
สรุปว่า
รู้ว่าพี่น้องว่า จับเลย จับเลยค่ะ ก็เราก็สนุกสนานเราไม่ได้อะไรไม่อย่าไปใส่ใจซุ่มที่มันบ่มักว่าซั่น
อืม เออมาตบหลังน้อง
ตกลงน้อง จ้าจ้าสวยก่อนลินจ้าสวยทำไงจ้า สิเป็นอยากเบิ่งนำเหมือนมาซองเบิ่งกล้อง ก็วันนี้หนูก็จะมาให้โชคป้าป้าน้านาเหมือนเดิมนะคะ ก็พี่ป้าน้าป้าน้านาบอกว่าแล้วแต่ดวงคน
อืม
เสียงเงือดเงือดแล้วมีกระปั๊มนมอีกอยู่เด้อพี่น้องกลับมาจากไปซื้อของฝั่งมาปั๊มนม
อืมเว้ากันบัดนี้
เอาหยอกน้องดู
เออ
กำลังเอาเลย อ้อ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 
เบื่
เดี๋ยวให้น้องใจดีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องให้โชคป้าป้าน้านา
อย่างก่อน
อยู่ที่ดวงสันเพิ่นว่า อยู่ในบ้านเหมือนแหน่จักหน่อย พี่เปิดไฟสิ เปิดไฟแล้ว ข้างนอกก็มีคลองถมนะคะ ลูกค้าก็อยู่หน้าร้านพี่น้อง อ้าว ข้างในเต็มมือแล้วตอนนี้ โอ้คนคือกันอุ้มก
กินนมั
น
นมบ่อิ่มบ่เนี่ย
บ่กินนมบ่อิ่มบ่เหรอบ่
มันจั่งใด
ฮะ ฟ้องหมามีเหรอ เห็นหรือยังเห็นหมามียัง เห็นหมามียังคะ จมจมจม แพมเพิร์สคิดว่าแพมเพิร์สหรือเปล่า
บ่ปานใดเดะล่ะ
ต้องถามย่าว่าย่าเปลี่ยนเพิร์สให้หนูหรือยัง วันนี้พ่อเพิ่นก็มาเปลี่ยนคุณย่านะคะ คุณย่าเอาหมดมือเลย วันนี้น้องคุยกับป้าแม่บ้านใช่ไหม
อืม
คุณยายแม่บ้าน คุยเป็นเราเอออแล้วพี่น้อง มาหาวนอนแล้วคุณ
บ่เลอมีแต่อ้วก
ตาเอ เอื้อยเพิ่น อีกหน่อยหนูก็จะปะปี้ก็จะอุ้มหนูไม่ได้แบบนี้แล้วป้าป้านานาบอกหนูจะตัวใหญ่ขึ้น แต่นี่ทิพย์ก็อุ้มบ่ได้อยู่ทิพย์เจ็บคอมือ ฝนตก
อุ้มบ่ได้เฮ็ดจั่งใดแก่เอาติ
ทำแบบนี้ไม่ได้ไงมันจะเจ็บข้อมือ อุ้มแบบนี้ไม่ได้นะสิมาหยอกกันจั่งซี้นะ เอาซูนให้หาว
อืม
บ่หาว เพิ่น
เดี๋ยวสิเอาว่าจั่งใดสิเอาว่าจั่งใด
ใจเพิ่น
หือ สิเอาว่าจั่งใด
อืม อืม ไม่แม่ เป็นอะไรอะลูกหือ เป็นอะไรอะคะ
อืม
ยิ้มอะยิ้มละ
อืม
แหมยิ้มเฉย อะยิ้มเฉย แอตรงหัวบ่
บ่ แหนไปพู้นเป็นโต๊ะพู้น
อันคนเขามาเม้นก็ว่า งงกับแม่
เนี่ย
เอามึงยิ้มละไหนไหนใครจะให้โชคชี้มา ไหนจะใครจะให้โชคป่าปีงวันนี้ใครจะให้โชคป่าปียกมือขึ้น <laughs> ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มฉวยก่อน เออเออเอออยากคุยละ คนที่เขามาเมนว่างงกับแม่มากเลยอากาศที่เมืองไทยร้อน ร้อนมากใส่เสื้อผ้าให้น้องแบบ ว่าเขาใส่เสื้อผ้าอัน
เสื้อแขนยาวบ่
เออ ชุดหุ้มตีนน่ะ
อืม
เอา <laughs> ยิ้ม
พี่สิถูกเลขบ่
พี่ถึกเลขมาหรอกมึงจะให้รางวัลแบบปีใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
บอกว่า ใส่เสื้อผ้าหนามากเลยที่เมืองไทยร้อนขนาดนี้
ที่เมืองไทยไม่มีแอร์เหรอคะ
เออ ก็เปิดแอร์เนี่ยน้องเลี้ยงน้องอยู่ในห้องแอร์นะคะเนี่ย เลี้ยงน้องในห้องแอร์สิให้น้องก็เลยว่าเอ้าอากาศอยู่เมืองนอกหนาวๆเขาใส่ชุดบางๆบ่คะก็เลยว่าจั่งซี้นะ ห่วยบางครั้งก็คือแบบคือเราก็เบิ่งอยู่นะเราก็รู้อยู่ว่าเราจั่งใด
จักความอยู่ จักหน่อยอยู่ <chuckles>
มันก็หนาวเนาะแต่เรายังหนาวจั่งซี้นะ
กลางคืนก็ เราก็เปิดแอร์นอน
เปิดแอร์นอนแต่เราเปิด25 26แล้วก็มีพัดลมด้วย
ก็เปิด พัดลม ยามกลางคืนก็
อืม
บางเทื่อผ้าห่มมันก็บ่ทั่วบ่ถึงเนาะ
อืม เทื่อน้องมันถีบเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืม
นอนถีบแหน่จั่งซี้ก็สิบ่ได้ห่มผ้า
ก็บ่ได้ว่ากันดอกครับ ก็
ถ้าใหญ่มาจักหน่อยกว่านี้แฮ่งได้ถีบออกเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืม ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามา
แล้วก็บอกว่างงกับแม่มากเลยประมาณนั้นนะ
อืม
คือจั่งแบบว่าเราแบบเลี้ยงลูกบ่ดีนะ
บ่จักความเลี้ยงลูกจั่งซี้บ่
<laughs> เออ
บ้า
เราก็รู้จักความอยู่ อยู่ข้างนอกมันร้อน เราก็เข้ามาข้างในอยู่ คือเรามาหลบความร้อน ในบ้านเราเย็นจั่งซี้ อืม เนี่ยน้องก็ต่อย น้องกำกำปั้นนะน้องจะต่อยลิน อย่าทำน้องลูกอย่ามาใกล้น้องโอ้ยเนาะ
อือๆ อย่าใกล้น้องคักหลาย
<laughs> มันจะถืกน้องได้ลูกเทื่อน้องล้มเทื่ออีหลาล้มใส่น้องเฮ็ดจั่งใด
เอาบ่ทัน
ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยทำไง
เริ่มสิบ่อยู่แล้ว
อืม
นี่ล่ะปีคันกลางคืนเมื่อยปีก็จะเอาท่านี้ล่ะพี่น้อง
มันขาเพิ่น นั่นควร
ท่านี้ผ่อนแรงลงไปได้จักหน่อย ยามเพิ่นสิแอะเราก็เฮ็ดสิอั่น
ปั่นจักรยานบ่
เฮ็ดสินำนำจักหน่อยเออ
ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน
มันหยับลงมันหยับลง
มื้อนี้ได้ไปซื้อแพมเพิร์สให้เพิ่นพี่น้อง ได้เปลี่ยนใส่แพมเพิร์สแล้วค่ะ น้องใส่แพมเพิร์สไซส์ S นะคะตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ใส่ newborn อยู่เพราะว่ามันยังเหลืออยู่ ใส่ให้มันหมด เป็นคือจั่งแบบว่าเด็กแนวเดะ
อืม
รุดดาก <laughs> ใช้ไปก่อนเสียดาย
มุดดากแล้ว
เราจะเก็บไว้ให้น้องใช้บ่
โอ้
<laughs>
ปานนั้นสิบ่ยุ่ยเบิดแล้วบ่
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
ฮะ ฮะ ฮะ
คนคือกันหยอกกันเอาหัวผมเห็นแต่ได้น่ะเอา
อืมใครจะถูกหวย
ไหนใครจะให้โชคป่าปีวันนี้ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อน คุยละเอออยากคุยนำแล้ว
ง้อ
อื
บ่
ม
บ่ ง้อ
อืม
เออ ใช่ไหม วะ อืม
อืม
เออใช่ไหม
เห็นแล
ใช่ไหม้คะ
วป้าป้านานาหนูเห็นแล้วค่ะ
ตุ้ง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 ใช่ไหมอืม อืม ใช่ไหม ปาปี้อยู่ไหน โอ้
อู้ <laughs> เอาอีกแล้วพี่น้อง น้องไหท้องอีกแล้ว
<laughs>
อู้ เอาออกมาพี่เอาอันนั้นออกกระดุมออกเออ ไหท้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ปีนี้มาปิดคลิปส่งท้ายด้วยไหท้องบ่ลูก
อืม
ตาหลอกเลยนะเนี่ยตาหลอกเลย
แจกทองนี่ล่ะเพิ่นอึดๆอัดๆอันหนึ่งก็อันนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
รู้จักอยู่ แต่ว่ามันบ่ออกเพิ่นก็
อืม
พยายามของเพิ่นคือกันเห็นบ่
อยู่นิ่งแล้วใช่ไหม
คันออกแล้วนะนิ่งจักหน่อย
กำลังสิเบ่งอีก อืด
อืม
อืด <laughs>
อู้ อันนี้คือดีกันนะ
ชึบ
โอ้โห
<laughs>
ปาปี้อยู่ไหนนะ
เอ้า
ปาปี้อยู่ไหนวะ ปาปี้ ปาปี้ปีกับปาปี้ปีปี อยู่ไหนวะ เออ
อืม
ปาปี้อยู่ไหน ปาปี้ ปาปี้ ปาปี้อยู่ไหนคะ ปาปี้
ไหนคิสน้องยัง คิสน้องยังคะ คิสหัวน้องค่อยๆจุ๊บ รักน้องรักน้อง โอ้ย
เอา
เอาหมอนออกจากหัวน้อง <laughs> เอาโอเคพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวว่าให้โชคว่าป้านานาค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์พี่น้องค่ะไปพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย